ครับวันนี้ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับเพิ่งขึ้นมาถึงครับ มือสั่นมือสั่น วันนี้ก็รถปูน รถปูนขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแต่เช้าเลยนะครับ นะครับรถปูนขึ้นมาแล้วสั่งปูนขึ้นมา ตอนนี้ช่างก็กำลังจะเร่ง ช่างกำลังจะเร่งนะครับเร่งเร่งเทพื้น นะครับวันนี้เทพื้นน่าจะเสร็จนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้านะครับ กับว่ากับว่าที่โฮมสเตย์นะครับ ไปแล้ว นี่ ครับ ทุกวันนี้สะดวกสบายนะครับไม่ต้องมาผสมอิฐหินปูนทรายนะครับ สั่งขึ้นมาได้เลย นี่ นะครับ สั่งมาสามคิวเต็ม แต่รู้สึกว่าจะขาดไปนิดนึงนะครับ ขาดไปนิดนึง อันนี้ อันนี้ก็ช่าง ช่างช่าง <coughs> ช่างเทพ กับช่างดำ <laughs> ผู้ ทำบ้านนะครับ จะได้อยู่ไม่ได้อยู่ก็อยู่ที่สองช่างนี้ชักนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ช่างเลยนะครับ อันนี้อัดโดบกาแฟทุกวันเลย วันนี้สงสัยจะต้องกินกระทิงแดงเนาะ เอ็มร้อยนะครับขอ เอ็มร้อย <laughs> ขอ เอ็มร้อยนะครับขอ เอ็มร้อยนี่
ไม่ได้กินเลยมาเมื่อเช้าแต่แต่เช้าก็รอทางาน
นั่น นั่นก็บอกว่าแต่เช้าแล้วนะครับนี่
มาวัดไว้นี่ว่า คุดข้าน
นี่อันนี้ก็จะเทเพิ่มนิดนึง
วานนี่ก็ปั๊บ วานนี่ก็ปรับพื้นอยู่ว่า
ครับ นี่ก็
วานนี่ปรับพื้น
อุปกรณ์ก็
ว่าเราปูไว้เมตรวานนี่บ่ได้ปู
อ๋อ
ทำก่อน ทำทำทำมนุษย์กระจกอำนาจตั้งมันตั้งอะไรเลยทำ
เดี๋ยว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 มาคุยเนาะ เอาพื้นให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันต่อ นี่นะครับ ก็ยังรกๆยังเละๆอยู่เนาะมัน ยังไม่เข้าที่เข้าทาง นะครับรู้สึกว่าได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าด้วยวันนี้ สงสัยพ่อมาตัดหญ้าเนาะ นี่เทพื้นแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูงบประมาณก่อนว่า <coughs> จะได้ปูกระเบื้องหรือว่าจะได้ปู เสื่อน้ำมันนะครับ ก็ค่อยดูงบประมาณเนาะ นะครับ นี่ก็ผสมปูน คลิปนี้ก็น่าจะประมาณสักห้านาทีนะครับ <coughs> นี่เป็นงานพื้นเนาะ ครับผม นี่ก็ติดถนนใหญ่ ติดถนนใหญ่เลยนะครับตรงนี้ที่เรามองเห็นนะครับทางเข้า <coughs> ถนนใหญ่ ครับ ถนนใหญ่แล้วนะครับ นี่มาดูเสียงตัดหญ้าใครมาตัดหญ้าเนาะวันนี้ <coughs> โอ้ สงสัยตอนเย็นนี้จะมีเมนูแกงหน่อไม้นะครับ อืมมีหน่อไม้ด้วย หน่อไม้สดๆนะครับ <coughs> ไม้สดๆด้วย <coughs> โอ้ พ่อหงนะครับตัดหญ้า นี่เห็นแล้วต้นผักหวานก็แตก แตกยอดแล้วนะครับ อืม โอ้ ตัดหญ้าอยู่ เสาร์อาทิตย์ก็จะมาช่วยลูก นะครับ ก็ก็ <coughs> วางแผนก่อนเกษียณเนาะ นะครับมาช่วยลูก ทำสวน ก็ไม่ยอมจ้างแรงงานนะครับพยายามทำเอง จะพยายามทำเองนะครับ อืมยอดผักหวาน เตรียมแกงใส่หน่อไม้ตอนเย็นนะครับ สวัสดีครับพงษ์ สวัสดีครับ ดู นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาช่วยพ่อนะครับตัดหญ้า กลับมาถึงที่ร้านกาแฟก็ ท่อน้ำแตกเหมือนเดิมนะครับ แตกได้ทุกวันเลย ไม่รู้เป็นไร ไม่ฝังลงดินมันเลยสงสัยคนไปเหยียบเลยแตกเนาะ นะครับ นี่ก็ความคืบหน้าของ การก่อสร้างนะครับ โฮมสเตย์นะครับที่พัก ก็มีความคืบหน้าก็จะ มาแจ้งและมารายงานให้ทราบเรื่อยๆนะครับ ฝาก ติดตามช่องกาแฟกกอกนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ